นี่นะคะ แบบไม่ใส่ท็อปปิ้งเนี่ยหน้าเขาจะเนียนค่ะ เนียนกว่าที่ใส่ลูกเกดนะคะ เพราะว่าเวลามีลูกเกดเนี่ยเนื้อเขาก็จะขรุขระไปตามผิวของลูกเกดค่ะ นี่ค่ะ สวยทุกชิ้นไม่ได้อยู่ที่ตัวแป้งนะคะ ตัวแป้งเขาดีอยู่แล้วแป้งสูตรนี้ค่ะ มันอยู่ที่ตัวท็อปปิ้งนั่นเอง ถ้าท็อปปิ้งใหญ่เนื้อก็จะขรุขระถ้าท็อปปิ้งเล็กหรือไม่มีเลยเนี่ยเนื้อเขาก็จะเนียนสวยเช้งแบบนี้เลยค่ะ บ้านเราสตอรี่ สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำโดนัทจิ๋วสูตรสองนะคะ สูตรนี้ก็จะพัฒนาขึ้นมาจากสูตรแรกค่ะ ก็คือว่าจะมีความนุ่มของแป้งเนี่ยนุ่มกว่าสูตรที่หนึ่งแล้วก็นุ่มยาวนานกว่าด้วยค่ะ เราไปดูส่วนประกอบกันได้เลยค่ะ แป้งเค้กตาพัดโบก สองร้อย กรัม ไข่ไก่ สี่ ฟอง น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม นมสดรสจืด หนึ่งร้อย กรัม น้ำมันพืช หนึ่งร้อย กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชา น้ำวานิลา ครึ่งช้อนชา แต่งหน้าด้วยท็อปปิ้งลูกเกดตามต้องการ เริ่มทำกันได้เลยค่ะ เตรียมกะละมังผสมแป้งมาเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป สี่ ฟองค่ะ ทั้งไข่แดงและไข่ขาวตามด้วยน้ำตาลทราย นมสดรสจืด แล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีให้เข้ากันได้เลยค่ะ ตีไข่ให้แตกด้วยนะคะ เราตีไปเรื่อยๆให้ไข่แตกดี แล้วก็ให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วเนี่ย ให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตีต่อไปให้น้ำมันพืชเข้ากับไข่ค่ะ เพียงแป๊บเดียวก็เข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้ให้เราใส่แป้งเค้กค่ะ พัดโบกลงไปได้เลย ต่อด้วยผงฟู เกลือป่น สุดท้ายคือน้ำวานิลาค่ะ ทีนี้เราก็ตีให้เข้ากันได้เลยนะคะ ค่อยๆตะล่อมก่อนค่ะ แป้งจะได้ไม่ฟุ้ง เราก็จะตีไปจนกว่าแป้งจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครมีเครื่องตีแป้งสามารถนำมาใช้ได้ค่ะ ตอนนี้แป้งของเราก็ละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ นี่ค่ะ เนื้อแป้งจะประมาณนี้ ไม่เหลวมากนะคะ เราก็นำไปหยอดลงเตากันได้เลยค่ะ ไม่ต้องมีการพักแป้งนะคะ วิก็จะนำแป้งของเรามาใส่ขวดบีบอย่างนี้นะคะ เวลาเราบีบลงเครื่องโดนัทจิ๋วเนี่ย แป้งจะได้ไม่เลอะเตาค่ะ ตอนนี้ก็ให้เราวอร์มเตานะคะ กดสวิตช์ค่ะ ไฟแดงขึ้นนะคะ วอร์มเตา เดี๋ยวพอเขาร้อนได้ที่เนี่ยไฟเขียวจะขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็รอก่อนค่ะ พอไฟเขียวเด้งขึ้นมาแบบนี้ก็คือว่าเตาร้อนได้ที่แล้วนะคะ ให้เราเปิดเตาขึ้นมาได้เลยค่ะ อันนี้วิก็ใช้น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะคะ ทาไว้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องทาทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเตาเทฟลอนอยู่แล้วค่ะ ทาทั้งข้างล่างข้างบนนะคะ เวลาทาค่ะ ซะประมาณสี่รอบห้ารอบก็ทาทีนึงก็ได้ค่ะ ทีนี้ก่อนอื่นก็ให้เราหยอดท็อปปิ้งลงไปก่อนนะคะ วันนี้วิใช้เป็นลูกเกดค่ะ ส่วนใครจะชอบเป็นอะไรก็ตามสะดวกเลยนะคะ หยอดลงไปไม่ต้องเยอะค่ะ เหลือพื้นที่ไว้ใส่แป้งบ้างค่ะ ประมาณ สามสี่ เม็ดนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็หยอดแป้งลงไปได้เลยค่ะ หยอดลงไปให้เต็มหลุมเลยนะคะ นี่ค่ะ เสมอหลุมเลย เขาจะไม่เลอะเตานะคะ ถ้าใส่ขวดบีบแบบนี้ค่ะ พอเราบีบเสร็จครบทุกหลุมแล้วปิดฝาเตาได้เลยค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสองนาทีนะคะ พอครบสองนาทีแล้วเราเปิดเตาได้เลยนะคะ ขนมของเราสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่วิก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องสองนาทีเป๊ะนะคะ สามารถเปิดแล้วแอบดูได้ค่ะ เพราะว่ากำลังไฟของเตาแต่ละเครื่องเนี่ยไม่เท่ากันค่ะ ของวินี่ประมาณสองนาทีนะคะ นี่ค่ะ ว้าว เขาจะล่อนออกมาง่ายๆเลยนะคะถ้ายังไม่ชอบในความเหลืองขนาดนี้ก็สามารถเอาไว้ต่อได้สักประมาณครึ่งนาทีค่ะ แต่วิชอบละค่ะ สีอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ฟรึบนะ ล่อนออกมาง่ายๆเลย ไม่ต้องกลับนะคะ บางคนจะเข้าใจว่าด้านบนเนี่ยไม่สุกจะต้องกลับ ไม่ต้องค่ะเนี่ยค่ะ จะต้องกลับแบบนี้ไม่ต้องนะคะ เรานึกถึงเวลาเราทำวาฟเฟิลค่ะ เราทำวาฟเฟิลเราก็ไม่กลับค่ะ รับรองสุกแน่นอนค่ะ สุกทั้งชิ้นค่ะ ท็อปปิ้งนี่ถ้ามีหลายๆสีก็จะดีนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มสีสันค่ะ อ่า ทีนี้เราก็ลงเตาต่อไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องทาน้ำมันแล้วค่ะ ทำต่อไปได้อีกสักสามสี่เตาค่ะ ค่อยทาทีหนึ่ง เสร็จออกมาอีกเตาหนึ่งนะคะ อันนี้วิทำเป็นแบบไม่ใส่ท็อปปิ้งค่ะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ แบบไม่ใส่ท็อปปิ้งเนี่ย หน้าเขาจะเนียนค่ะ เนียนกว่าที่ใส่ลูกเกดนะคะ เพราะว่าเวลามีลูกเกดเนี่ยเนื้อเขาก็จะขรุขระไปตามผิวของลูกเกดค่ะ เนี่ยค่ะ เนียนมากๆค่ะ หรือว่าอาจจะหาท็อปปิ้งผลไม้รวมอย่างคลิปที่แล้วที่วิทำก็ได้ค่ะ อันนั้นก็เนียนค่ะ เพราะว่าตัวผลไม้รวมเนี่ยเขาจะเม็ดเล็กกว่าลูกเกดค่ะ เนื้อที่ออกมาได้ก็จะเนียนนะคะ นี่ค่ะ สวยทุกชิ้นไม่ได้อยู่ที่ตัวแป้งนะคะ ตัวแป้งเขาดีอยู่แล้วแป้งสูตรนี้ค่ะ มันอยู่ที่ตัวท็อปปิ้งนั่นเอง ถ้าท็อปปิ้งใหญ่เนื้อก็จะขรุขระ ถ้าท็อปปิ้งเล็กหรือไม่มีเลยเนี่ยเนื้อเขาก็จะเนียนสวยเช้งแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้วิทำให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แต่จริงๆแล้วสูตรเนี้ย ถ้าเราทำแป้งทั้งหมดเลยเนี่ย ก็จะได้ขนมอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ชิ้นค่ะ เรามาชิมกันได้เลยค่ะ อ่ะ ชิมแบบที่ไม่มีลูกเกดก่อนนะคะ ฉีกดูค่ะ สูตรนี้แป้งเขาจะนุ่มนะคะ นุ่มกว่าสูตรที่หนึ่งค่ะ แล้วก็นุ่มยาวนานกว่า ชิมดูค่ะ เรื่องความหวานความอะไรเนี่ยจะบอกว่าความหวานรสชาติเดียวกับสูตรที่หนึ่งค่ะ แต่จะอร่อยขึ้นตรงที่เขานิ่มกว่าค่ะ อร่อยมากค่ะ ไม่ฝืดคอนะคะ ทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เก็บไว้ได้ไม่นานเหมือนกับโดนัททอดนะคะ อันนี้จะอยู่ได้ประมาณสองวันค่ะสำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ